แน่นอนครับว่าตอนนี้เนี่ยเขายังจับกันมั่นอยู่ แปด พรรคนะครับ จะไม่มีใครเขี่ยใครออกทั้งนั้น แต่ว่าก็ต้องหารือร่วมกันอีกครั้งหนึ่งว่าจะเอาคะแนนมาจากไหนให้ได้เกิน สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียง อย่างไรก็ตามครับว่าถ้าหากว่าไม่ประสบความสำเร็จในการโหวตรอบนี้ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยจะถูกตัดทิ้งเหมือนที่คุณทิมพิธาโดนตัดทิ้ง นั่นก็คือว่าจะไปโหวตกันได้อีกทีหนึ่งตอนสมัยหน้าก็คือเดือนธันวานู่นนะครับ อย่างไรก็ตามครับมีอีกฟากฝั่งหนึ่งเขาก็บอกว่างั้นรอไปเลย จนกระทั่งสวหมดอายุไปเองก็คือเดือนพฤษภา ซึ่งมันก็จะเกิดปัญหากับบ้านเมืองค่อนข้างเยอะนะครับ เนื่องจากว่าเสถียรภาพเนี่ยมันจะต่ำ เพราะว่ารัฐบาลรักษาการเนี่ยเขา ทำอะไรได้ไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเหมือนกับรัฐบาลที่มีการบริหารอำนาจเต็ม อย่างไรก็ตามครับ การ เดินหน้าต่อไปของประเทศเนี่ย ก็ ต้องเดินหน้าต่อไปโดยคุณหมอชลน่านเขาก็เปิดมาบอกว่าถ้ามันไม่ได้จริงๆจัดตั้งกันไม่ได้แล้วมัดกันอยู่อย่างนี้เนี่ย ก็ต้องปล่อยให้พรรคอันดับสามเนี่ยเขาเป็นผู้ที่จัดเขาก็มีสิทธิ์ไปรวบรวมเสียง ถ้าเขารวบรวมได้ก็อาจจะเป็นพรรคอันดับสามซึ่งพรรคอันดับสามนั่นก็คือพรรคภูมิใจไทยของคุณอนุทินชาญวีรกุลครับ อย่างไรก็ตามต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า จะยังไงกันต่อหลังจากนี้ เพราะอย่างที่บอกครับเลือกตั้งมาไม่มีใครเขาอยากจะเป็น ฝ่ายค้านหรอกครับทุกคนเขาก็อยากจะเข้าไปบริหารประเทศเพื่ออะไรเพื่อที่จะหนึ่งจะสามารถขับเคลื่อนนโยบายที่ตัวเองหาเสียงเอาไว้ ให้มันเกิดขึ้นนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยสมัยหน้าก็เหนื่อยนิดนึง